มาเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก้อยสิพาเข้าครัวมาเฮ็ดกับข้าวสู่พ่อบ้านกินเนาะจ้ะ กะสิเป็นเมนูผัดเผ็ดหมูใส่บักถั่ว เฮากะทำการหั่นหมูไว้แล้ว แล้วก็หั่นบักถั่ว ซอยบักถั่ว แล้วก็นำเอามาล้าง มาล้างน้ำ บ่ต้องล้างหลาย จักสองน้ำพอ พุ้นเด้ เบิ่งตอนบักถั่วกะบ่ส่ำกัน <laughs> บักถั่วบ่แม่นถั่วฝักยาวเด้อจ้ะ เป็นถั่วฝักสั้นๆ ตำบ่แซ่บบักถั่วนี่ ต้องเอามาเฮ็ดผัดเฮ็ดสุกอย่างเดียว มันจั่งสิแซ่บ แล้วก็มาซอยหมากพริกจักสามหน่วย บ่ต้องใส่หลาย พ่อบ้านเป็นคนบ่กินเผ็ดเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเตรียมวัตถุดิบแล้ว แล้วก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ทำการผัดกันเลย ก็มีเครื่องแกง ใส่ลงไปเลย ตามปริมาณของหมูกับหมากถั่วเฮาเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลย ก็ผัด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  กะว่าสิให้มันละลาย แต่ว่ามันก็บ่ละลายคือเก่า ใส่หมูลงไป แล้วเราก็มาผัดต่อ หอม ตามด้วยมะกรูด ใบมะกรูดพันปี ใส่ลงไป เสร็จแล้ว เราก็ทำการผัดต่อ มาปรุงรส ใส่ผงชูรส หรือว่าผงนัวนั่นเอง ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำตาลสอง ยังบ่พออีก 2 ช้อนกว่าๆ ใส่ลงไป มีการหยอดน้ำใส่อีกนะ เครื่องแกงมันบ่ยอมละลายเนาะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ผัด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 ต่อ ก็ใส่ซอสปรุงรส ผู้ใดมีซอสหอยก็ใส่ซอสหอยเนาะ อันนี้บ่มีซอสหอย ใส่แต่ซอสปรุงรส ผัดใส่หมากถั่วพันปีเฮาลงไป พู้น เบิ่งสีหมากถั่วโลด สิบ่ว่าพันปีจั่งใด จนซ้ำหมด แช่ไว้ในตู้เนาะ งัดง่ายคลังสมบัติ ผัดให้มันถั่วเฮาสุก ยังบ่แล้วใส่พริกซอยลงไปอีก แล้วก็ผัดต่อ ผัดต่อ ทิ้งไว้ให้ถั่วมันสุกจักหน่อย เสร็จแล้วนี่ เบิ่ง ปุ้ย ตักขึ้นมา หน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บ พร้อมแล้วก็เสิร์ฟใส่จาน โอ้ย ควันทวนๆ หอม จักหอมบ่หอม ทั้งไอทั้งจาม กลิ่นนี่ฟุ้งคุบคับเฮือนเลยล่ะ เบิ่ง มีการหมุนกล้องอีกเด้ มา กับข้าวเฮาก็เสร็จเรียบร้อย ลุย แซ่บๆ ชิมเบิ่งเนาะ บ่รู้ว่าสิเอิ้นว่าเมนูหยัง เครื่องบ่ครบ ผัดหมู ผัดพริกหมูใส่ถั่ว
แซ่บ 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 แซ่บ
หมากถั่ว บ่คือถั่วฝักยาว กลิ่นมันสิแฮงกว่าถั่วฝักยาวเนาะ
บ่ได้เฮ็ดงานครับ อันนี้ก็แต่งตัวเด้ จะไปเฮ็ดงาน แล้วบ่ได้ไป 10 โมงเที่ยง เตรียมตัวทำงาน บ่ได้ไปซ้ำ
นี่ อันนี้ก็เป็นภาพความเสียหาย หลังจากที่สองคนกินข้าวหมดคนละจาน เบิ่ง ผัดถั่วก็ยังไว้กินแลง